ไม่ได้มานานแล้วพี่น้อง เป็น 3-4 เดือนแล้วครับ กับงานขุดลอก เริ่มเรียงหินเก็บ slope แล้วพี่น้องดู ไม่ได้มานานนะครับผม ไม่รู้ว่าทีมงานไหนนะครับ มาเก็บงานต่อพี่น้อง ตอนนี้ซันนี่กำลังดึง slope อยู่ครับพี่น้อง ดังดึง slope ครับ รีด slope ด้านข้างพี่น้องอย่างสวยงามครับ ย้อนแสงพี่น้อง ไม่ได้มานานครับ เพราะว่าหน้าแล้งเราก็มีงานครับ เลยไม่ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องรับชมครับ หน้างาน 80,000 คิวครับ ทำแก้มลิงครับ ฝายกักเก็บน้ำครับพี่น้อง รีดอย่างสวยงามครับพี่น้อง ดึง slope ปักหมุดอย่างดีเลย หลายเดือนแล้วเราไม่ได้มาครับ เรียงหินอย่างสวยเลย ซันนี่ SY 215 ครับ ทักทายกันครับพี่น้อง อย่างสวยครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ 205 ครับ DPC SY 205 พี่น้อง พามารับชมหน้างาน ไม่ได้มานานแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บงานครับ ดึง slope โอ้ครับ อย่างสวยงามครับ เรียงหินเรียบร้อยแล้ว ซันนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับคันนี้ ดึง slope เก็บงาน เก็บงานดึง slope นี่คือเรามาถ่ายทำเราไม่ได้มาจับผิดต้องผิดนะครับพี่น้องเรามาถ่ายทำ เครื่องจักรครับคือซันนี่ทำงานครับพี่น้องจุดประสงค์เราคือมาถ่าย คลิปเครื่องจักรทำงานครับ เราไม่ได้ต้องมาต้องติใน หน้างานครับ เรื่องหน้างานเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวครับพี่น้อง ย้อนแสงหรือเปล่าพี่น้องเอาด้านบนนี่ โอ้มันย้อนแสงครับพี่น้อง ดูเรื่องเก็บงานครับพี่น้อง ความเนียนดู ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้อง อย่างนิ่มนวลครับ นานๆทีจะได้ถ่ายครับพี่น้องนานๆทีจะว่างครับช่วงนี้เราก็มีงานตลอดวันนี้ว่างครับพี่น้อง เลยได้มีโอกาสมาถ่าย หน้างานครับตั้งแต่เราถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่ ตั้งแต่ก่อนหน้าฝนดีครับ นิ่มนวลนิ่มนวล คันนั้นหินฮิตาซี่ครับเรียงหินอยู่โน่นพี่น้องด้านหลังโน่น คันหนึ่งเรียงหินอยู่โน่นครับ เก็บ อย่างสวยงามพี่น้อง นึกว่าจะไม่มีโอกาสมาถ่ายแล้วพี่น้อง โชคดีครับที่ยังไม่เสร็จพี่น้อง เรายังได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับ โอ้ ดูว่า มีโชเฟอร์คนเดิมพี่น้อง